เช้าวันนี้เราเรามาเริ่มด้วยเพลงที่แบบฟังแล้วไพเราะสดใสดีกว่านะคะ เนื่องในเดือนหน้าวันพ่อแห่งชาติแล้วนะคะ เรามีเพลงเพราะๆจากนักร้องหล่อๆคุณต้นธนษิตนะคะ มาร้องเพลงให้เราฟังด้วยเพลงด้วยรักของพ่อ
คุณต้นนี่เรียกว่าเป็น
เป็นพิธีกรได้แล้วนะ
ใช่
มาบ่อยมาก
คุณมาบ่อย
มาบ่อยมาก ไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าคุณต้นค่ะ
จะมีไหมใคร ที่เป็นได้ทุกอย่าง คอยปกป้องไม่ห่างและไม่มีทางจากไกล ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหาก็พร้อมจะพาเราเดินฝ่าไป คนที่หายใจเป็นเราอยู่ทุกนาที
จะมีไหมคน ที่ทนด้วยหัวใจ ไม่ว่าแลกอะไรแค่ขอให้เราได้ดี คนที่คอยฉุดเมื่อเราไม่ไหวให้ลุกขึ้นใหม่และลองอีกที คนคนนั้นมีตัวตนและอยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
คุณต้นครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณต้น แม่
โอ้
เพลงเพราะๆแต่
เสียงแต่เช้าก็เพราะอย่างนี้ตลอด
เนื้อหาเพลงดีมากเลยนะครับผม
เป็นคนที่มารายการเราเนี่ยตอนเช้า
บ่อยมาก
เสียงจะดีมาก ไม่ต้องมีการอุ่นเครื่องเท่าไหร่นะ
ก็มีก่อนหน้านี้อยู่นิดนึงครับ
ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนอื่นนี่แสดงความยินดีเขาก่อนดีกว่าครับเพิ่งจบปริญญาไปนะฮะ
ใช่ครับ
ยินดีด้วยนะครับผมวางแผนในการเรียนต่อยังไงอีกไหมครับผม
จริงๆอยากเรียนโทเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ตอนนี้ก็ขอพักรับงานเต็มที่ดีกว่า
ครับ
ใช่ครับแต่ก็คงเรียนโทสักวันหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะอีกสักปีสองปีอะไรเงี้ย
มีไฟอะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆเลยไหมพี่
ใช้ชีวิตก่อนสิพี่
ขี้เกียจเรียนมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขอใช้ชีวิตขอแบบว่าพักก่อนเลยเงี้ย
รีแลกซ์ก่อนนะ
คณะอะไรเรียนคณะอะไรครับ
คณะวารสารอินเตอร์ครับที่ธรรมศาสตร์ครับ
โอ๊ยตายแล้วเป็นรุ่นน้องเรา
พี่อาคะ
ธัญญาเรียนวารสาร
รุ่นน้อง
เรียนปริญญาโทที่วารสารธรรมศาสตร์
เอาเหรอ
พูดถึงเพลงเมื่อกี้หน่อยเพลงเมื่อกี้จริงๆต้องร้องคู่กับ
กับพี่พัชชาครับใช่แต่วันนี้พี่พัชชาป่วย
เพลง
เลยส่งตัวมาคน
ชัดเจน
ครับ
เนื่องในวันพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อะไรฟังหน่อยว่าเพลงนี้
เป็นยังไง
ที่มาที่ไปของเพลงเพลงเพื่อ
ได้เลยครับเพลงนี้นะครับก็คือมันเป็นเพลงที่บอกถึงความรักของพ่อที่มีให้กับลูกให้กับเรานี่แหละแล้วก็ในเรื่องราวใน เอ็ม วี มันก็จะเป็นเหมือนแบบมันสะท้อนให้เห็นถึงคนคนหนึ่งที่สมมติว่าเวลาเรามีความฝันที่ต้องทำมีอะไรที่ต้องทำแต่ว่าบางทีเราอาจจะมุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นจนบางทีเราลืมเราละเลยความรักของของคนใกล้ตัวเราซึ่งก็คือคุณพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครได้ฟังเพลงนี้หรือได้ดูมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้เหมือนแบบเออสะท้อนแล้วก็ย้อนกลับไปคิดว่าเอ้เราละเลยความรักที่บ้านของพ่อเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คนแต่งบอกไหมทำไมถึงเลือกต้นเป็นตัวแทนลูกชายส่งความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ถึงพ่อ
น่าจะคือเขาน่าจะเลือกสายร้องมาเจอกันเหมือนต้นกับพี่พัชชา
เสียงทำให้แบบรู้สึกอบอุ่น
ใช่ครับ
หรือว่าหรือว่าชอบมือไม้เวลา
เป็นไปได้ครับพี่
อันนี้เหมือนแรปเตอร์ยังไงไม่รู้ค่ะคุณ
เอาคุณดูมิวสิกวิดีโอ
ใช่ใช่ใช่
มือเขาต้องมาก่อน
มันไม่เหมือนเพลงรัก
คือเวลาเรา sync แล้วยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยมันจะยากมากเลยนะมันต้องแบบมีอะไรออก
ต้องมีลีลานิดนึงน่าจะแข็งทื่อแข็งกระดก
แล้วก็อีกอย่างนึงน่าจะเป็นเรื่องราวของความผูกพันที่ที่ที่มีให้กับพ่อน่าจะต่างกันของต้นคือก็อีกแบบนึงแต่ว่าของพี่พัฒน์เขาก็อีกแบบนึงถึงแม้ว่าคือพี่พัฒน์คุณพ่อเขาเสียไปแล้วใช่แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนการดำเนินชีวิตของเขาก็ยังแบบ
ยังมีพ่อเป็นแรงบันดาลใจ
แล้วของต้นเป็นยังไงบ้างนะคะ
ความสัมพันธ์
โอ้ยของต้นกับพ่อโอเคครับพ่อนี่น่ารักมากคือเป็นคนที่ support ทุกอย่างแล้วก็เป็นคนใจดีมากอย่างตอนไปออดิชั่น เอ เอฟ อะไรเงี้ย
หน้าเหมือน
พ่อจะไปด้วยใช่หน้าเหมือนนะ
เออหน้าเหมือนกันมากอ่ะ
ตอนพ่อผอมๆนี่คือเหมือนต้นเลยอ่ะ
เออดูดิหน้าเหมือนกันมาก
แล้วพ่อจะน่ารัก
ต้องต้องบอกว่าลูกหน้าเหมือนพ่อ
ใช่ใช่ใช่อย่างตอนไปออดิชั่น เอ เอฟ พ่อจะไปนั่งดูด้วยตลอดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็บางทีแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบจองโรงแรมจองรถอะไรไปกับเราด้วยตลอด
ไปให้กำลังใจ
ให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยครับ
เอาล่ะมาทำอะไรสนุกสนุกกันหน่อยดีกว่า
ดีครับ
คุณต้น
ครับ
เรียนเสียงหน่อย
ได้ครับ
เราก็เหมือนแบบชอบแก เขาเนาะทุกครั้งที่เขามาก็ต้องให้เขาคราวที่แล้วให้
คุณต้นนี่คือทำไมคุณต้นคุณต้นเขาเรียนเสียงนักร้อง
Britney Spears
เอาเหรอ
Britney เพลงอะไรดี
ผู้หญิงเนี่ยนะ
เพลงอะไรดี
ทำได้เหรอ
ทำได้ทำได้ทำได้
จริงเหรอ
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
เราโตมากับเขานะ
ได้บทใช่ป่ะ
ไอโตมากับ Britney Spears
อะไรอะไรนะอะไรพูดใส่พูดใส่กล้อง
ไม่แบบว่าไอโตมากับ Britney Spears
Hit me baby one more time ก็ได้
โอเค
โอเค
อ่า
Oh baby baby how was I supposed to know
เออ
ได้อยู่ปะ
ต่อแล้วต่อ
ต่อต่อ
อีกนิดอีกนิด
Something wasn't right there.
เออ
Oh baby baby I shouldn't have let
พอแล้วพอแล้วคุยเรื่องพ่อดีกว่า
you go.
มันจะเหมือน
กุ๊บกิ๊บไม่ไหวแล้วกุ๊บเสียอาการแล้วอ่ะ
มันจะเหมือนมันจะเหมือนบริตนี่เสียงบริตนี่เขาจะเหมือน
ใช่เราจะมีแบบ
เขาจะเหมือนแพ้เขาจะเหมือนแพ้
ใช่คือเราชอบดู YouTube พวกแบบแอนแฮทเวย์อะไรเงี้ยเขาทำเลียนแบบอะไรเงี้ยเราก็ลองลองลองทำดู
คือเป็นคนที่แบบฝรั่งเขาชอบแบบล้ออะ
ใช่
เลียนเสียงใครได้อีก
เลียนเสียงใครได้อีกอะครับ โอ้
ที่ชอบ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 
ที่อยู่เล่นบ่อย
เออ
ที่เล่นบ่อยใช่ปะ
เวลาไปไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วก็เลียนเสียง
โอ้ยนึกไม่มันต้องใช้เวลา
เออ
คราวหน้ามาจะต้องมี
คราวหน้ามา
มาเต็มมาก
เออ
เอาเป็น impression ล้วนๆเลยดีไหมคราวหน้ามา
เดือนหน้าก็น่าจะมาอีก เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้ฝากเพลงนี้ค่ะ
ครับ
ถึงลูกๆทุกคนหน่อย
ค่ะ
ได้เลยครับ
ด้วยรักของพ่อ
ก็ขอฝากเพลงด้วยรักของพ่อไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นเพลงที่แทนความรักนะครับ ที่เรามีให้กับพ่อแล้วก็เป็นเพลงที่บอกความรักของพ่อที่มีให้กับเราเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ต้นบอกถ้าเกิดว่าใครฟังเพลงนี้เนี่ยคือจะต้องย้อนแบบรำลึกถึงพ่อแน่นอน หรือบางทีเราอาจจะละเลยความรักของพ่อไปที่เราที่อย่างที่ต้นบอกไปเพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยก็ฟังกันแล้วก็ฝากให้คุณพ่อด้วยละกัน
ค่ะ
รักพ่อนะครับ
ดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับ ดอกจัน สี่ เก้า สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ จำทันไหมครับ ถ้าไม่ทันกุ๊กกิ๊บจะบอกคุณอีกครั้งครับ
โอ้ยทำไมไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ capture ไปอ่ะดอกจัน
มันไม่ขึ้น
เอาเนี่ยหนูพูดใหม่นะคะ ทุกคนฟัง ดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ ทุกเครือข่ายค่ะคุณ
ไม่
ทันก็ไม่เห็นยากก็ไปกด subscribe แล้วก็ดูอีกรอบมาละ
ลอยกระทงไปไหนลอยกระทงไปไหนถามนิดนึงถามนอกเรื่องเลย
ลอยกระทงอ่ะลอยกระทงคือวันไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้
วันที่ ยี่สิบห้า
เอ้ยจะถึงแล้ว
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
วัน
วันเกิด
ยี่สิบห้า
ไหนที่น้ำมันนองเป็นตลิ่งอ่ะคุณไปดูวันนั้นเหรอวันลอยกระทง
ปี นี้ปีนี้วันที่ ยี่สิบห้า
เอาเหรอ
รู้ไหมวันอะไรรู้ไหม
วัน
ไม่อะไม่รู้หรอกเอาปิดรายการไปเถอะ
วันเกิดพ่อ
เราอยากได้ของขวัญจาก
Happy Birthday ล่วงหน้า
เราอยากได้ของขวัญจากเขา
พี่ อ๋ออยากได้อะไร
ฮัลโหลอะไรทำบอกว่าถ่ายรายการอยู่ เออโอเค อะไรนะ
เล่นใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
ขอบคุณที่ตื่นมาคุยกับเรานะ
ยินดี
ครับ
ยินดี
อยู่ไหว้เขาไอ้นึกว่าอยู่จะขอของขวัญจากเขา
พิธีกรคนที่ ห้า ของเรา
ครับผม
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่ไม่ไม่กดห้าม
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะงั้นกดกดอ่ะกด